ครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ ผู้ติดตามนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอที่ดินนะครับ ผมบิ๊กคิงนะครับ จะมานำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่จะขายเนี่ย นี่เลยแปลงนาแปลงนี้นะครับ ยาวไปถึงนู่น ด้านหน้าที่ก็จะเป็นวิวเขา นะครับ นี่วิวเขา นะ ด้านหน้าที่ดินก็จะเป็นวิวเขา นาแปลงนี้นะครับจำนวน3 ไร่ 3 งานนะครับ ขายยกแปลงอยู่ที่ 900,000 บาทนะครับผม แปลงนี้นาแปลงนี้นะครับ บอกเลยว่ายังไม่มีน้ำไม่มีไฟนะครับ ก็ติดถนนนะครับผม น้ำไฟยังไม่มีนะครับ รอบๆก็เป็นที่ทุ่งนานะครับผม บ้านคนก็ห่างๆนะครับ มีบ้านคนนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ <laughs> แต่ก็ห่างๆห่างไกลนะครับ ก็ไกลกันก็ประมาณ 300-400 เมตรประมาณนี้ ถนนเส้นนี้นะครับ เนี่ยออกไป ถนนเข้าที่เนี่ย แล้วก็ออกไปจะเป็นถนน เส้น รองจากถนน เส้น304นะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ย ห่างจากถนนเส้น304เข้ามาประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ ออกไปตรงนี้ก็ประมาณ2 กิโลก็เป็นเพื่อนบ้านเป็นชุมชนนะครับผมแล้วก็ไปสักประมาณกิโลหนึ่งก็กิโลเมตรนะครับ1 กิโลเมตรก็ประมาณ เป็นถนนเส้น304นะครับผม นั่นนะครับเพื่อนบ้านนะขนำ นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู แนวขนำนะครับ เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ปลูกเป็นขนำเป็นกระต๊อบกัน นะครับผม เนี่ย ที่ดินแปลงนี้อำเภอนาดีนะครับ อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ก็เหมาะที่จะทำโคกหนองนานะครับทำสวน น้ำไฟไม่มีนะครับต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ใช้ น้ำเนี่ยก็ต้องขุดบ่อบาดาลขึ้นมาใช้นะครับ แต่วิวดีบรรยากาศดีวิวเขานะครับวิวเขาอยู่ทิศเหนือนะครับผม หน้าที่ดินก็หันไปทางทิศตะวันออกเนี่ยนะครับ ที่ดินหน้าที่ดินกว้างอยู่ประมาณ50 เมตรนะครับผม50 เมตร นะครับ หน้าที่ดินก็ เนี่ย ตามแนวเนี่ยนะครับผมเนี่ย จากที่ผมยืนอยู่ไปหารถ เครื่องนะครับ เนี่ย หน้ากว้างของที่ดินนะครับ ที่ดินรูปแปลงเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเข้าไปนะครับแต่หน้ากว้างนะครับผม จำนวน3 ไร่ 3 งานนะครับขายยกแปลงอยู่ที่ 900,000 นะครับ ผมบอกเลยว่าโซนนี้ขายกัน ราคาแรงนะครับผม ไร่หนึ่งตก 3-4 แสนเนี่ย นะครับเพราะมันเป็นเส้นที่จะ ขยายออกไปเส้นถนน304นะครับผมที่จะขึ้นไปเขาปักนะครับ ที่ดินราคาก็เลยแพงนะครับแต่แปลงเนี้ย3 ไร่ 3 งานนะครับ ยกแปลง 900,000 เหมาะทำโคกหนองนาเนี่ยท่านที่ดินก็ไม่ต่ำกว่าถนนมากนะครับ ประมาณ50 เซนเท่านั้น นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ หน้าน้ำก็มีน้ำปกตินะครับผม ขุดสระ นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ นะครับผม ขุดบ่อนะครับมีน้ำแน่นอนใช้ตลอดปี นะครับ ก็คนที่เขาอยู่ที่เขาไม่มีไฟเขาก็ขุดบ่อน้ำกัน ขุดบ่อน้ำขุดสระน้ำกันนะครับ เจาะบ่อบาดาล ใช้แผงโซลาร์เซลล์ นะครับผมตลอดเส้นทางมาเนี่ยมีเพื่อนบ้านนะครับ มีบ้านคน อาจจะดูเปลี่ยวๆนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นที่ทุ่งนาเป็นทุ่งนา นะครับ เนี่ย วิวเขา แปลงนี้สนใจ นะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ผมบีคิงนะครับ ยินดีบริการ ซื้อขายที่ดินนะครับ ปราจีนบุรี เนี่ยนะครับ มี แถวนี้มีคนสัญจรไปมานะครับ ตลอดนะครับผม เข้าไปตรงนู้นก็เป็นหมู่บ้านนะครับ ไม่ไกลนะครับผมประมาณ500 เมตร แต่ตรงนี้แปลงนี้มันเข้าซอยมาครับ เข้าซอยแล้วก็ถนน ตรงนู้น จะเป็นถนนหลักเส้นหลักนะครับ ที่เขาจะเทลาดยางนะครับ แปลงนี้ก็เข้าซอยเป็นเนี่ยถนนซอยเข้ามานะครับผม บรรยากาศดีครับ ถ้าใครชอบที่โคกหนองนาแบบนี้นะครับ สนใจติดต่อ กันเข้ามาได้เลยนะครับ ยกแปลง 900,000 บาทถ้วนนะครับ พร้อมโอน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอที่ดิน แปลงนี้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันขอขอบพระคุณครับ